สวัสดีครับ คลิปนี้ครับมาฉาบปูนนะครับ เป็นฉาบปูนผนัง ด้านข้างของตัวบ้านครับ ตอนนี้ก็มาช่วยช่างเข้มครับฉาบปูนนะครับ ก็จะปั่นด้วยน้ำนะครับ ก่อนที่จะลงฟองนะครับ เราก็จะมาปั่นด้วยน้ำนะครับ แล้วก็ปั่นรอยต่อนะครับ จะเห็นคราบด้านบนนะครับ ที่เป็นรอยต่อระหว่างแผงบนและแผงล่างครับ ผมก็จะพยายามลบรอยต่อให้ได้เนียนตาที่สุดนะครับ แล้วก็เรียบนะครับ ก็เทคนิคครับก็ปั่นไปเรื่อยๆครับ ส่วนไหนมันเกินเราก็ตัดออกนะครับ ขูดออกเลยนะครับ แล้วก็ปั่นน้ำนะครับ พอปั่นน้ำเสร็จครับเดี๋ยวน้องก็จะมาปั่นตัวฟองน้ำตามหลังผมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้ไม้กวาดนั้นกวาด ตัวเม็ดทรายเล็กๆนั้นออกนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคการฉาบปูนง่ายครับ แต่ว่าการฉาบปูนนั้นมีระยะเวลาของมันครับ ก็ต้องให้เวลามันเซ็ตตัว แล้วเราค่อยไปลงน้ำนะครับ ไม่ใช่ว่าปูนนี้ยังเปียกอยู่นะครับ แล้วก็ไปลงน้ำเลยนี่ก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เราก็จะปั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ให้หน้ามันเรียบนะครับ เราขึ้นปูน 3 step ครับ step แรกก็จะเป็นทรายหยาบนะครับ step ที่ 2ก็จะเป็นละเอียดนะครับ step ที่ 3ก็เป็นแรงหน้านะครับ อันนี้คือแรงหน้าแล้วนะครับ ที่เราทำการฉาบตอนนี้นะครับ ผมและช่างเข้มฉาบตอนนี้คือเป็นแรงหน้าสุดท้ายแล้วครับ ก็คือฉาบตัวปั่นน้ำแล้วนะครับ